สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
ปรายของสมาชิกนะครับแล้วก็เนื่องจากเรายังไม่สามารถเรียกสลับฝั่งของค้านรัฐบาลได้นะครับวันนี้ก็จะเป็นการเรียกให้อภิปรายตามลำดับการลงชื่อครับ ท่านที่หนึ่งนะครับท่านประสิทธิ์ปัทมพดุงศักดิ์ครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานหมูกระทะเอ้ย
ผมขอประท้วง ท่านประธาน ผ่านไปยังผู้กำลังอภิปรายเมื่อกี้เนี่ยไม่เคารพท่านประธาน ข้อบังคับข้อที่เก้า ข้อความที่ว่าท่านประธานหมูกระทะ ตรงนี้คือประธานสภาผู้แทนราษฎรพวกผมเคารพท่านประธานด้วยความสัตย์จริง
ในเนื้อหาแต่ยังไงเราควรจะรักษาภาพลักษณ์ คนที่เป็นประธาน เป็นที่เคารพ ของสมาชิกทุกท่านด้วยความเกรงใจอย่างยิ่งครับ
ครับขอบคุณมากครับท่านประธานนะครับ ต่อไปจะเป็นการอภิปรายของสมาชิกนะครับแล้วก็เนื่องจากเรายังไม่สามารถเรียกสลับฝั่งของค้านรัฐบาลได้นะครับวันนี้ก็จะเป็นการเรียกให้อภิปรายตามลำดับการลงชื่อครับ ท่านที่หนึ่งนะครับท่านประสิทธิ์ปัทมพดุงศักดิ์ครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานหมูกระทะเอ้ยประธานสภาที่เคารพนะครับ วันนี้ผมประสิทธิ์ปัทมพดุงศักดิ์ ผู้แทนราษฎรปทุมธานีเขตเจ็ด นะครับพรรคก้าวไกลก็ขอขอบคุณสตงนะครับที่ได้ทำงานอย่างหนักนะครับตรวจสอบรายงานกว่า แปดพัน รายงานนะครับ แล้วก็ป้องกันความเสียหายได้ถึง สองหมื่นสามพัน ล้านบาทอันนี้ต้องขอชมเชยในการทำงานหนักแล้วก็งานตรวจสอบทางการบัญชีอย่างเข้มข้นนะครับ อขอสไลด์ด้วยครับ ครับ หน้าต่อไปนะครับผมก็ทราบมาว่า รายงานอันนี้นะครับมีประมาณสามร้อยกว่าหน้าแต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดสำหรับผมคือเรื่องของพรกเงินกู้โควิดนะครับซึ่งเราก็ได้ทราบอยู่แล้วว่าปัญหาของโควิดคราวที่แล้วเนี่ยมีเยอะมากๆเลยนะครับบางช่วงบางตอนเนี่ยประเทศไทยเราถึงติดอันดับท็อป สิบ นะครับจำนวนผู้ติดโควิดมากที่สุดผู้ป่วยมากที่สุดนะครับแล้วปัญหาของเราคืออะไร การจัดซื้อโควิดการจัดซื้อวัคซีนโควิดที่ล่าช้านะครับ การให้เงินอุดหนุนกับบางบริษัท ซึ่งทำให้ เราไม่เข้าร่วมโครงการโคแวคนะครับโคแวคขององค์การอนามัยโลกนะครับมีหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าประเทศที่เข้าร่วมแต่ประเทศไทยไม่ได้เป็นหนึ่งในนั้นนะครับอันนี้คือปัญหาของประเทศไทยในช่วงนั้นนะครับแล้วทำให้คนเสียชีวิตจำนวนมากนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น ผมจึงต้องมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับโครงการนี้นะครับแล้วท่านก็ได้บอกแล้วว่าวัตถุประสงค์ของโครงการเนี่ยคือการแก้ปัญหานะครับแก้ปัญหาการระบาด การช่วยเยียวยาการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมนะครับ และท่านก็จะมีการชดเชยภาคประชาชนเกษตรกรและก็ผู้ประกอบการ ซึ่งวงเงินตรงนี้ทั้งหมดคือ หนึ่งล้านล้านบาทนะครับเงินกู้ตรงนี้ ซึ่งเป็นจำนวนมหาศาลทีเดียวนะครับถ้าเอาแบงค์พันมาต่อกันนะครับจะเรียงได้สี่รอบโลกเลยนะครับ เห็นว่าเป็นเงินมหาศาลมากๆในที่นี้นะครับสตงก็ได้ตรวจสอบสามโครงการดังต่อไปนี้นะครับก็คือมีการแพทย์และสาธารณสุขนะครับ เรื่องที่สองการช่วยเหลือเยียวยาและชดเชยเรื่องที่สามคือการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมนะครับ สไลด์ต่อไปนะครับ ปรากฏว่าสิ่งที่ท่านตรวจเจอคืออะไรบ้าง ด้านประสิทธิภาพประสิทธิผลในการใช้จ่ายเงินกู้นะครับปรากฏว่าไม่ผ่านนะครับ พบว่าล่าช้าไม่ครบถ้วนไม่เป็นไปตามที่กำหนดนะครับด้านการจัดหาก็เช่นกันการทำ ที โอ อาร์ ไม่เป็นไปตามกฎหมาย เอกสารจัดซื้อจัดจ้างก็ไม่เป็นไม่เป็นไปตามกฎหมาย และการตรวจรับก็ยังไม่เป็นไปตามกฎหมายอีกนะครับด้านการเบิกจ่ายก็เช่นกันไม่เป็นไปตามกฎหมายเช่นกันนะครับสไลด์ต่อไปนะครับ เรื่องตรวจสอบเรื่องที่สองก็คือการช่วยเหลือเยียวยาเนี่ย งบประมาณ เจ็ดแสน กว่าล้านบาท เยอะมากเลยนะครับท่านตรวจไปสามโครงการจากทั้งหมดห้าโครงการ ก็ไม่ผ่านอีกนะครับ พบว่า มีบางส่วนที่ไม่เป็นไปตามกฎหมาย ผู้มีสิทธิ์จริงๆก็ไม่ได้รับสิทธิ์ไม่ได้รับเงินชดเชยนะครับแล้วก็ตรงกันข้ามคือผู้ไม่มีสิทธิ์กลับได้รับเงินชดเชยนะครับทำให้การเยียวยาไม่ครอบคลุมเกิดความไม่เป็นธรรมในการให้เงินเยียวยานะครับรัฐก็เสียโอกาสด้วยนะครับเงินที่ใช้ไปเนี่ยแทนที่จะเอาไปใช้อย่างอื่นก็เสียโอกาสตรงนี้สไลด์ต่อส่วนบางโครงการที่บอกว่าถูกนะครับก็ไม่รู้ว่าจะมีบางส่วนที่ถูกต้องเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับผมจึงใส่ question mark ไว้เมื่อสักครู่นะครับ อันที่สามนะครับการฟื้นฟูเศรษฐกิจและก็สังคมนะครับตรงนี้ก็คือว่า ปัญหาเหมือนกันนะครับไม่มีอะไรผ่านเลยก็คือไม่ครบถ้วนไม่บรรลุวัตถุประสงค์ล่าช้านะครับด้านการจัดหาสัญญาข้อตกลงก็ไม่เป็นไปตามกฎหมาย การกำหนดราคากลางไม่เป็นไปตามกฎหมายการตรวจรับก็ไม่เป็นไปตามกฎหมายนะครับไม่มีอะไรถูกต้องเลยด้านการบริหารพัสดุชำรุดบกพร่องไม่มีผู้รับผิดชอบ ไม่จัดทำบัญชีวัสดุครุภัณฑ์นะครับด้านการเบิกจ่ายก็ไม่เป็นไปตามกฎหมายแล้วเงินคงเหลือก็ยังไม่ส่งคืนคลังอีกนะครับ ปัญหาต่อไปนะครับก็คือเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างการจ้างงานการใช้ที่ดินของประชากรนะครับ ก็ ขาดการกำกับควบคุมการเบิกจ่ายไม่ถูกต้องไม่จัดทำหนังสือยินยอมใช้ที่ดินนะครับปัญหาเต็มไปหมด สไลด์ต่อไปได้เลยนะครับ ท่านวิเคราะห์มาว่าสาเหตุคือเจ้าหน้าที่และประชาชนขาดความรู้ความเข้าใจขอสไลด์ต่อไปนะครับ ขาดการควบคุมดูแล การจัดสรรเงินล่าช้าหน่วยงานไม่เตรียมพร้อมดำเนินการไม่ครบถ้วนขาดฐานข้อมูลที่จะใช้ในการตัดสินใจอย่างมีประสิทธิภาพ โครงการหนึ่งล้านล้านบาทนะครับท่านเขียนรายงานมา หกหน้านะครับหน้าหนึ่งร้อยสามสิบแปดถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสามนะครับแค่หกหน้าเท่านั้นซึ่ง อันนี้เนี่ยผมก็เข้าใจในการทำงานของท่านนะครับว่าท่านท่านทำงานหนักแต่รายงานที่ท่านออกมาเนี่ยมันน้อยมากเลยครับมันไม่ค่อยจะ วิเคราะห์อะไรได้มากเท่าไหร่นะครับหน้าต่อไปนะครับ และอย่างปัญหานะครับที่ผมเห็นก็คือว่า ท่านจะเขียนว่า หน่วยงานแห่งหนึ่งนะครับ หน่วยงานแห่งหนึ่งมีปัญหานู่นนี่นั่นซึ่งทำให้สภาไม่สามารถที่จะไปตรวจสอบต่อได้นะครับ อย่างเช่นสำนักปลัดกระทรวงแห่งหนึ่งนะครับหน่วยงานแห่งหนึ่งนะครับ อขอปิดสไลด์เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมก็เลยจะมีข้อเสนอแนะให้ท่านนะครับว่า อยากจะให้ท่านระบุหน่วยงานนะครับที่มีปัญหามีปัญหาด้านด้านนี้นะครับเราจะได้ตามไปตรวจสอบต่อได้โทรไปพูดคุยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติม ข้อที่สองก็คือว่าจำนวนโครงการที่มีปัญหานะครับท่านบอกแต่มีปัญหามีปัญหามีปัญหาแต่ท่านไม่บอกว่าตรงไหนไม่มีปัญหาบ้างทำให้เราไม่สามารถเปรียบเทียบ ได้นะครับว่าโครงว่าหน่วยงานนี้มีประสิทธิภาพแค่ไหนสมมติท่านบอกมีปัญหาสิบอย่าง เขาอาจจะทำดีร้อยอย่างก็ได้นะครับแต่เราก็จะไปมองว่าเขาทำไม่ดีอันนี้อยากให้ระบุมาด้วยนะครับว่าโครงการที่ไม่มีปัญหามีเยอะแค่ไหนนะครับเปรียบเทียบกันนะครับเราจะได้เห็นภาพรวมโดยชัดเจนนะครับ และข้อที่สามก็คือว่า ท่านตรวจพบเรื่องต่างๆเนี่ยอย่างเช่นการทำ ที โอ อาร์ นะครับไม่มีประสิทธิภาพอย่างเงี้ยไม่เป็นไปตามกฎหมายนะครับการไม่คืนเงินเนี่ยท่านมีการดำเนินคดีหรือว่ามีการฟ้องร้องอะไรบ้างหรือเปล่ามีการยื่นปปชตรวจสอบหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ท่านไม่ได้บอกมานะครับเราอยากจะให้ท่านบอกข้อมูลตรงนี้แล้วก็ติดตามความคืบหน้าของคดีด้วยนะครับ แล้วก็ในรายงานเนี่ยท่านมีแต่เสนอแนะเสนอแนะแล้วก็เสนอแนะโดยที่ไม่ได้บอกว่าถ้าเขาไม่ทำตามจะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็หน่วยแล้วก็อยากให้ติดตามผลด้วยนะครับว่าหน่วยงานไหนเนี่ยขออีกสักนิดนึงนะครับใกล้จบแล้ว แล้วก็หน่วยงานไหนนะครับที่ ทำตามแล้วหรือยังไม่ปฏิบัติตามนะครับแล้วท่านมีบทลงโทษยังไงนะครับข้อที่ห้าคืออยากให้ระบุ จำนวนเงินความเสียหายในแต่ละประเด็นด้วยนะครับอย่างท่านบอกมาว่า จัดซื้อจัดจ้างไม่ถูกต้องก็อยากทราบว่า โครงการเนี้ยเป็นมูลค่าเท่าไหร่ถ้าโครงการมันแค่ร้อยแค่ล้านเดียวอย่างเงี้ยอาจจะไม่สำคัญมากแต่ถ้าเกิดมันเป็นหมื่นล้านแสนล้านอย่างเงี้ยนะครับมันมันต่างกันเยอะเลยนะครับทำให้เราเข้าใจรายงานอันนี้ได้อย่างถูกต้องครบถ้วนนะครับ ข้อหกก็คือการตรวจสอบของท่านเนี่ยหลายหน่วยงานบอกว่าเข้มข้นมากจนทำอะไรไม่ได้นะครับสร้างความยุ่งยาก ท่านมีความคิดที่จะแก้ไขระเบียบบ้างหรือเปล่านะครับแล้วก็หน่วยงานต่างๆที่เขาบ่นมาเนี่ยเขาเคยเสนอแก้ไขหรือเปล่านะครับอยากให้ท่านได้ตอบตรงนี้ด้วยนะครับ และปัญหาก็คือว่าถึงแม้ท่านจะทำงานเข้มข้นเนี่ย แต่ก็ยังมีการละเลยนะครับ ละเลยอะไรเท่าที่เราดูเนี่ย มันยังมีปัญหาเรื่องการล็อกสเปคการจัดซื้อจัดจ้างการตรวจรับมีปัญหาตลอดเวลาทุกหน่วยงานเลยก็แสดงว่ามันยังมีการละเลยนะครับถ้าไม่ละเลยหน่วยงานเหล่านั้นจะไม่กล้าทำแบบนั้นนะครับจะต้องทำงานให้ตรงตามสเปคผมก็เลยแนะนำว่าอาจจะเปิดให้ประชาชนแจ้งเบาะแสดีไหมนะครับเปิดสายด่วนให้ประชาชนแจ้งเบาะแสหรือว่าแจ้งเบาะแสแบบว่าไม่ไม่ไม่เปิดเผยตัวตนนะครับเราจะได้มีข้อมูลมากขึ้นท่านจะได้ตรวจสอบได้เยอะขึ้นแล้วก็ตรงเป้าตรงประเด็นก็ช่วยให้หน่วยงานต่างๆนะครับไม่กล้าล็อกสเปคไม่กล้าฮั้วประมูลนะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายก็จะเป็นคำถามนะครับว่าที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่ท่านเคยตีว่าทางกทมตีว่าเป็นแปลงเกษตรนะครับแต่ท่านบอกว่าเป็นที่ดินรกร้างเนี่ยมีปัญหากันเยอะแค่ไหนนะครับแล้วก็มีการแก้ไขยังไงอยากได้ความชัดเจนตรงนี้ด้วยนะครับพอดีมาเห็นพอดีก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับเวลาของท่านที่มาตรงนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ เชิญท่าน
ท่านประธานครับ
ท่านท่านประธานครับ
ท่านประธานครับผมขออนุญาต
ผมขอประท้วงครับท่านประธานครับ
ครับเชิญครับท่าน
ผมขอประท้วงครับ ท่านประธานที่เคารพผมธีรชัยแสนแก้วสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทย ผมขอประท้วง ท่านประธาน ผ่านไปยังผู้กำลังอภิปรายเมื่อกี้เนี่ยไม่เคารพท่านประธาน ข้อบังคับข้อที่เก้า ข้อความที่ว่าท่านประธานหมูกระทะ ตรงนี้คือประธานสภาผู้แทนราษฎรพวกผมเคารพท่านประธานด้วยความสัตย์จริง เพราะท่านได้รับการโปรดเกล้ามา เช่นเดียวกันท่านเป็นรองประธานท่านกำลังทำหน้าที่อยู่ตรงจุดนี้ ถ้าเป็นประธานหมูกระทะก็ต้องไปที่ร้านหมูกระทะครับไปพูดที่ตรงนั้น สภาตรงนี้คือสภาศักดิ์สิทธิ์ มีสิ่งมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิงสถิตอยู่นี้มานานแล้ว เพราะฉะนั้นขอให้ถอนคำพูดครับ ขอให้ถอนคำพูด ผมฝากให้ท่านเมื่อสักครู่นี้ถอนคำพูดสภานี้ไม่ใช่เป็นของเล่นครับ
ขอถอนคำพูดครับท่านประธาน เพื่อให้สภาเดินหน้าต่อได้นะครับผมประสิทธิ์นะครับ
เดี๋ยวครับผมต้องต้องอนุญาตให้พูดก่อนนะครับเดี๋ยวเชิญ
อ๋อขอบคุณครับ
ผมคิดว่าประเด็นของการประท้วงก็ครบถ้วนแล้วนะครับของท่านอดิศร เป็นเรื่องอะไรครับ
ครับท่านประธานที่เคารพผมอดิศรเพียงเกต เป็นเรื่องเดียวกันที่คุณธีรชัยเสียงแก้วเราเราห่วง ห่วงสภานะครับ เพราะว่าวัฒนธรรมประเพณีของเรามีกฎข้อบังคับ อยู่ตรงนั้นต้องเคารพนะครับ จะเป็นอย่างอื่นไม่ได้ต้องขออนุญาตท่านอภิปรายดีในเนื้อหาแต่ยังไงเราควรจะรักษาภาพลักษณ์ คนที่เป็นประธาน เป็นที่เคารพ ของสมาชิกทุกท่านด้วยความเกรงใจอย่างยิ่งครับท่านประธานครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับท่านประสิทธิ์ครับมีผู้ประท้วงให้มีการถอนคำพูดนะครับ ท่านประสิทธิ์
ครับผมประสิทธิ์ปัทมประดุงศักดิ์นะครับผู้แทนราษฎรปทุมธานีเขตเจ็ดต้องขออภัยท่านประธานเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ขออภัยผู้ร่วมสภาด้วยนะครับขอถอนคำพูดครับขอบคุณครับ
ถอน ครับขอบคุณท่านที่ประท้วงนะครับ ก็ท่านใด อยากทานกับผมก็เข้าชื่อได้นะครับ ครับ เชิญท่าน
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ